นี่นะครับสุดหล่อที่เลยครับวันนี้มีนักศึกษานะครับนี่มาเรียนแล้วก็ลงโปรแกรมอันนี้ประกอบเครื่องนะครับนี่ก็ลง ลง Windows นะครับนี่รออยู่นะครับ น้องไอซ์นะครับ อัจฉริยะนะครับคนนี้ โอ้โห อัจฉริยะมากนะครับโอ้โห นี่นะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเออเดี๋ยวเออปล่อยลงโปรแกรมไปก่อน อันอันนั้นมาให้กำลังใจนะครับน้องสาวแต่ว่า ไม่น่าจะใช่นะ มาเหมือนมา
น้องสาวค่ะ
เหมือนจะมาเล่นเกมมากกว่า ผ่อนคลายนะครับการเรียนนะครับเราจะไม่บังคับน้องๆนะครับมาก็คือประกอบให้ประกอบนะครับ แล้วก็ต้องไม่มีการบังคับนะครับมีแต่การแนะนำนะครับ แล้วก็ผ่อนคลายนะครับ
โอเคโอเค ปกติ
นี่นะ
ปกติสไปเดอร์แมนชอบสไปเดอร์แมนช่วยเหลือคนใช่ไหมอันนี้ทำลายคนคนนอนขึ้นไปหมดเลย
อัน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 นู้นนี่ยังยังไม่มีแฟนนะคนนี้
ทำไม
เพราะว่ายังเด็กอยู่นะ น้องไอซ์ก็เหมือนกันนะครับ แต่แค่ดูดูอยู่เฉยๆ
บวมเป่งอาคารเนี่ยใครมันจะมี
<laughs> ผมเป็นขนาดนี้ใครจะมีอ่านะครับผม อ่าอันนี้ร้านอยู่ตลาดนัดจตุจักรสองมีนบุรีนะครับ
หนึ่งนาทีจะมีผลไม้อะไรออก
อ่าอันนี้เราก็รอไปก่อนนะน้องไอซ์นะรอจนกว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์เราถึงจะลงลง driver อ่านี่นะครับ
มาเข้าเลยเอ็งเอ็งก็เข้าเลยขอโอริโอเอง
อ่า
ชิ้นได้ไหม โอเคดูนี่
นี่นะครับ
โอเค โอเคดูนี่
ก็ มาเรียนนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมีการแนะนำ น้องๆเขานะครับ นะครับ นี่จากที่ไม่เคยได้สัมผัสไม่ได้รู้อะไรนะครับแล้วก็ค่อยๆฝึกไป อันนี้ต้องบอกว่าเก่งนะเนี่ย อันนี้รอช่วงรอ อันนี้ให้ประกอบด้วยนะ เรียนรู้ซอฟต์แวร์ วันนี้วันที่สี่เอง ประกอบลงเครื่อง ต่อสวิตช์นะครับแล้วก็ ลงโปรแกรมนะครับ นี่นะ ไม่มีการบังคับเด็กฉลาดเอ้ยระวังระวังมือถือตกดันไปอีกหน่อย
แป๊บ
อีกอีกอีกระวังตกไอ้ มือถือตกนะ โอเค นี่ครับ ผมจะรับสอนเด็กที่ดูแล้ว มีพอมีความสามารถแล้วก็เขาชอบนะครับเราจะไม่มีการบังคับว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะ นะครับ งานประกอบ ให้เด็กได้เรียนรู้นะครับเพื่อพัฒนา นะครับอนาคตข้างหน้านะครับ อาจจะเป็น โปรแกรมเมอร์วิศวะโปรแกรมเมอร์หรือการออกแบบนะครับเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ น้องเขาสนใจพวกระบบน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปอาจจะให้ประกอบระบบน้ำเปิดด้วยนะครับ ไอ้ยังไม่มีแฟนนะนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปก็คือประกอบระบบน้ำเปิด
ใครสนใจมีแฟนมาได้เลยนะคะ
ใครสนใจก็ทักทายมา
สนใจมีแฟนกับพี่ไอฟ้าได้เลยนะ
นะน้องสาวบอกว่าถ้าสนใจก็มาได้เลย
Hey, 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 you stop the mama.
โอเคครับ น้องไอซ์ยังไม่พร้อมนะครับ น้องสาวก็ยังไม่พร้อมนะครับ
มาเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่
มาเรียนได้สี่วันแล้วครับ
เหรอ
ใช่
เอ้ยหนูมาเรียนตรงไหนหนูมาเล่นเกม
มาเอาความรู้อันนี้มาเอาความ
อันนี้มาเอาความรู้ครับ มาเอาความรู้เอาความบันเทิง
อันนี้ขายอ่ะ
อ่า นี่นะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามมาได้นะ อันนี้น้องน้องเข้ามาเรียนรู้กับพี่ก็เลยบางทีเด็กนะครับ เราก็ต้องแบบคือเขาเงาเงานะตั้งก็เออให้ปล่อยปล่อยปล่อยวางบ้างนะครับ คือจริงๆแล้วบางคนเขาจะเข้าใจนะเด็กฉลาดนะครับนะครับ แต่ดูแล้วบางบางน้องบางคนไม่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 ไหวนี่คือเราผมจะไม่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 รับสอนนะปกติแล้วผมก็ดูก่อนนะครับ ว่าเด็กจะมาสอนมาเรียนรู้อะไรยังไงนะครับ เขาอยากจะประกอบเครื่อง ตอนแรกก็ต้องเรียนรู้ว่าอุปกรณ์มีอะไรมั่งครับ คืออย่างเงี้ยให้ใส่ ซี พี ยู ใส่แรมใส่การ์ดจอใส่ทุกอย่างนะครับนะครับ ต่อไปก็คือประกอบอันนี้วันที่สี่เองนะครับ ให้ประกอบแล้วก็ลงโปรแกรมนะครับนะครับ ลงโปรแกรมนี่นะครับกำลังลงอยู่นะครับ ต่อไปถ้าอยากประกอบระบบน้ำเดี๋ยวผมก็จะสอนมาให้นะนะครับ ก็เอาไปปรับปรุงพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็เรียนรู้กันไปนะก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับน้องๆนะครับ วันนี้ อันนี้รู้สึกว่าน้องไอซ์นี่จะจะคิดค่าเรียน สองพันห้าร้อย บาทเองนะฮะไม่ผมไม่ได้คิดแพงนะครับ อ่า ยี่สิบห้าชั่วโมงนะครับ ก็ภายในสามเดือนนะนะครับ ก็มาได้เลยนะครับ แต่ผมคิดว่าน้องเขาโอเคนะครับ โอเคแล้วด้วยนะครับ แค่สี่วันเองนะครับ สี่วันเอง จากที่ความเข้าใจน้อยมากนะครับ แล้วก็มาแต่เขาชอบนะครับ ก็โอเคนะครับ เรียนเรียนได้นะครับ เรียนได้ เด็กก็คือเด็กนะครับ แต่ว่าเขาจะมีพื้นพื้นไว้ก่อนนะครับ พื้นฐานนะครับนะนี่นะ เด็กนี่นะแต่แต่คนนี้นี่มาดูนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ดูมามาเล่นเกมมากกว่า
เฮ้ยหนูบอกเป็นสาวไทย
นะครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ สอบถามทักทายมาได้เลยนะครับ อยากจะหาความรู้นะครับ แต่ว่าผมบอกก่อนนะ ผมจะดูเด็กก่อนนะครับนะครับ อยู่ที่ว่าจะไปได้ประมาณไหนนะครับ อยู่ที่สมาธิ ด้วยนะ
Um, yeah, I coming.
ไม่มีการบังคับนะครับ ผมบอกก่อนเลย
Yep, I coming.
ไม่มีการบังคับ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับน้องไอ้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
Boring.
เดี๋ยวนะ
Murray
นั่นไงหก เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว เอส เอส ดี มันอาจจะไม่ค่อยจะเต็มร้อยเท่าไหร่นะครับ สเปคไม่เยอะนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับ
ไอ้เคไปไหน
อันนี้ให้ประกอบลงโปรแกรมเองนะครับ ให้ลงมือเองเลยนะครับ ได้สัมผัสนะครับ
รอไปกันรอไป
อ่ะ
ไปไปตลาดกันครับ
ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวรอขั้นตอนต่อไปนะครับ ร้านอยู่ตลาดนัดจตุจักรสองมีนบุรีนะครับ รับซ่อมประกอบคอมนะครับ ระบบน้ำโประบบน้ำเปิด ระบบน้ำปิดนะครับ ทำได้หมดเลย นี่นะครับ นี่ก็เล่นยาวๆนะ test เครื่องเหมือนกัน test เครื่อง test ระบบ ตัวนี้ผม อ่า โอ ซี ไปที่ สี่จุดแปด นะครับเพื่อน ก็นิ่งๆนะครับ นี่นะครับ ยังไงก็ทักทายสอบถามมาได้นะครับ
สูงแค่ไหนสไปเดอร์แมนก็ปีนได้
ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวรอน้องเขานิดนึง เรามาต่อกัน
ไลฟ์สดแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ?